มาซานฟรานซิสโกวงแหวนท่องเที่ยว โอ้ option ผมยังคงตึงสุดอยู่ในหมู่นี้ว่ะ แล้วใครจะไหวกับผมนะ ผมมีของโคตรเยอะนะพี่ชายยังเศร้า คนบ้านไหน <laughs> มา เอ้าเฮ้ยทำไมผมสตาร์ทไม่ดีวะ ไม่เป็นไรครับ ให้ก่อน option ผมมา นี่เป็นไง ผมเพียงแค่เก็บแท็บเท่านั้นผมตึงเลย นี่เลย นี่ โอ้โห อย่างพุ่งอะพี่ หรือเราจะเป็นเซียนหมดนี้ดีวะ เออ ได้นะเอาจริง ต้องหักเยอะหน่อยเว้ย เพราะมันหักไม่ไป แม่งหนักอะไรไม่รู้คันนี้ แต่ก็เข้าใจได้นะ มันก็ฟิสิกส์อะ physical อยู่อะ โอ้โหพุ่งเหรอ พุ่งสอง ชั้น
This pace will seal our win.
อุ้ย โอ้โห พุ่งอีกชั้น เฮ้ย สีม่วง สีม่วง เออ มันแข็งไว้ทุกคน อย่าว่าผมเลย จริง ชีตขอบขอบชีต น่ะ แถบนี้ อีกสองแถบเขียวดู อันนี้แถบ เขียว
This is the speed we need if we want to win.
แล้วก็หัวแตก
Keep it up.
โอ้ย แข็งจัด อึ๊บ โอเค แถบม่วงแล้วต่อไปแถบเขียว เป็นไง ผมเห็นครับ ผมเห็น ตาวิเศษเห็น แตะสองที แล้วแตะทีเดียวผมชนแน่ อย่าเหยียบเชียวแถบม่วงทุกคน
We're gonna finish first.
แล้วผมดิฟเลย หักแดงไปเลย รถแม่งแข็ง จึ๊บ อ่ะ เอ้ย เกือบ Let's go